สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ที่อยู่ในหนองแขมนะคะ อยู่ในซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่ ค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวเหมาะสำหรับทุกครอบครัวค่ะ กับโครงการ Lenceo หนองแขมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ อยู่ใจกลางหนองแขม อยู่บนถนนเพชรเกษม เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายเลย เป็นพุทธมณฑลก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปเส้นทางของถนนกาญจนาภิเษกเส้นทางของถนนพระรามสองค่ะ และที่สำคัญมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันภายในโครงการด้วยค่ะ ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และยังไม่พอนะคะ เพราะว่าที่นี่อยู่ใจกลางหนองแขมแบบนี้ค่ะ ยังมีสถานที่อีกมากมายเลยที่อยู่ใกล้เคียงกับโครงการนี้ ทั้งมหาวิทยาลัยค่ะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยธนบุรี และก็ยังมีโรงพยาบาลค่ะ พร้อมกับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น The Mall บางแคนั่นเองค่ะ ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะกับโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สอง ชั้นค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ และอีก หนึ่ง ห้องครัว พร้อมจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าทับสองศูนย์สอง ค่ะ อยู่ในซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่ แขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ ห้าสิบหก ตารางวาค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ บริเวณตัวบ้านชั้นหนึ่งค่ะ จะมีประตูสองบานด้วยกันค่ะ ซึ่งคุณสามารถเดินเข้าจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน หรือว่าจะเข้าจากประตูที่อยู่บริเวณลานจอดรถก็ได้ค่ะ และเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ห้องโถงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าลมเย็นสบายมาก เพราะว่ามีหน้าต่างอยู่ล้อมรอบบริเวณตัวบ้านเลยค่ะ สามารถรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ และบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องครัวนะคะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นครัวไทยก็ได้ พร้อมกับห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งอีกหนึ่งห้องค่ะ ส่วนข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ และเราก็เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองของตัวบ้านแล้วนะคะ บริเวณชั้นสองตรงนี้ค่ะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและอีก สอง ห้องน้ำค่ะ โบจะพาไปชมนะคะสำหรับห้องแรกเลยเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom ห้องนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งภายในห้องค่ะค่อนข้างกว้าง สามารถวางเตียงขนาด King Size ได้ และที่สำคัญเลยค่ะ บริเวณห้องที่กว้างแบบนี้สามารถออกแบบเป็น Walk-in Closet หรือว่าห้องแต่งตัวย่อมๆภายในห้องนอนก็ได้ค่ะ พร้อมทั้งในห้องนี้นะคะยังมีระเบียงให้คุณสามารถไปรับลมในช่วงเช้าได้อีกด้วย และก็มีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ และเราก็มาชมห้องนอนขนาดเล็กกันบ้างนะคะสำหรับห้องนอนขนาดเล็กอีกสองห้องนอนค่ะ สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตขึ้นไปได้ เป็นห้องนอนที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ จะเป็นน้องๆหนูๆหรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Lenceo หนองแขม เริ่มต้นที่หน้าโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอน ขับตรงไปประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสวัสดิการหนึ่ง ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงคะบรรยากาศที่โบพาไปชมกันของบ้าน Lenceo หนองแขมแห่งนี้ค่ะ และตอนนี้ที่โบยืนอยู่นะคะก็คือในส่วนของบริเวณระเบียงห้องชั้นสองนะคะในห้อง Master Bedroom ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อกับพวกเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญเรามีบริการให้คำปรึกษาหรือว่าการยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วน อี พี หน้าโบจะพาไปชมบ้านที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ